รายรับของรัฐบาล โครงสร้างของรายรับรัฐบาล แบ่งออกเป็นรายได้และไม่เป็นรายได้ ส่วนรายได้แบ่งออกเป็นภาษีอากร การขายสิ่งของและบริการ การรัฐพาณิชย์ รายได้อื่นๆ ภาษีอากรแบ่งออกเป็นทางตรง ทางอ้อม ที่ไม่เป็นรายได้คือเงินกู้ และเงินคงคลัง รายรับของรัฐบาลสามารถจำแนกได้สามประเภท 1. รายรับที่ได้มาจากการจัดเก็บภาษี 2. รายรับที่ไม่ได้มาจากการจัดเก็บภาษี 3. รายรับที่ไม่ใช่รายได้ รายรับที่ได้มาจากการจัดเก็บภาษี เป็นรายได้ที่รัฐบาลบังคับเก็บจากประชาชน โดยอาศัยอำนาจของกฎหมาย และถือเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของรัฐบาล ประกอบด้วย ภาษีทางตรง ภาษีทางอ้อม ภาษีลักษณะอนุญาต เช่น ค่าใบอนุญาตอาวุธปืน ค่าใบอนุญาตการพนัน ภาษีทางตรง เป็นภาษีที่เรียกเก็บจากรายได้และทรัพย์สินต่างๆของบุคคล หรือนิติบุคคล โดยส่วนใหญ่จะไม่สามารถผลักภาระภาษีไปยังผู้อื่นได้ ได้แก่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีทรัพย์สินต่างๆ โดยจะเรียกเก็บจากรายได้หรือความมั่นคงของบุคคล หรือนิติบุคคลที่จัดเก็บ ภาษีทางอ้อม เป็นภาษีที่เรียกเก็บจากผู้บริโภค เมื่อขายสินค้าและบริการต่างๆ โดยเป็นภาษีที่สามารถผลักภาระทางภาษีทั้งหมด หรือบางส่วนไปยังผู้ซื้อหรือผู้บริโภค เป็นผู้รับชำระภาษีอากรแทนผู้ขาย ได้แก่ ภาษีมูลค่าเพิ่ม และค่าธรรมเนียมอากรต่างๆ ที่จะเรียกเก็บจากรายจ่ายของบุคคล โดยมิได้พิจารณาฐานะความมั่นคงของบุคคลหรือนิติบุคคล รายรับที่ไม่ได้มาจากการจัดเก็บภาษี เป็นรายได้ที่เกิดจากการดำเนินงานทางธุรกิจของรัฐบาล แบ่งออกเป็น รายได้จากการขายสิ่งของและบริการ เช่น การขายหลักทรัพย์และทรัพย์สินของรัฐบาล รายได้จากรัฐพาณิชย์ คือผลกำไรขององค์การของรัฐบาล รัฐวิสาหกิจ เช่น รายได้จากโรงงานยาสูบ และรายได้อื่นๆ เช่น ค่าแสตมป์ ค่าปรับ เงินรับคืน และรายได้เบ็ดเสร็จ รายรับที่ไม่ใช่รายได้ เป็นรายได้ที่กู้ยืมมาใช้จ่ายในกิจการของรัฐบาล คือเงินกู้ อาจกู้มาจากภายในประเทศ เช่น ธนาคารออมสิน ธนาคารไทยพาณิชย์ และการกู้จากประชาชน โดยการขายพันธบัตรรัฐบาล แหล่งเงินกู้ภายนอกประเทศ จากเอกชนหรือสถาบันการเงินต่างประเทศ เช่น ธนาคารโลก กองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF เป็นต้น เงินคงคลัง เป็นเงินสดเหลือจ่ายที่รัฐบาลเก็บไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน ซึ่งได้จากเงินเหลือใช้จ่ายตามงบประมาณ จึงเปรียบเสมือนเป็นเงินออมของประเทศไทยนั่นเอง รัฐบาลเก็บสะสมเงินไว้ และสามารถยืมมาใช้ในปีที่รายจ่ายสูงเกินกว่ารายได้